ภูมิปัญญา OTOP ไทย สู้ภัยโควิด-19 โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ไทย เพื่อสู้ภัยสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มนางจำนงขำหว่าง ผลิตภัณฑ์พริกเผาลูกหม่อน ประวัติความเป็นมา ผลหม่อน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามัลเบอร์รี่ เป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และยังมีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพในหลาย ๆ ด้าน นิยมปลูกกันมากในทุกชุมชน เพราะปลูกดูแลง่าย ไม่ต้องใช้สารเคมีอีกด้วยค่ะ
Okay.
อีกทั้งสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร และเครื่องดื่มหลากหลายชนิด เพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ซึ่งเป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่ชอบรับประทานอาหารประเภทน้ำพริก ถือได้ว่าเป็นอาหารจานหลักคู่คนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ นิยมรับประทานกันทุกครัวเรือน
Okay. Wow.
ต่อมาคุณจำนงขำหว่าง ได้นำภูมิปัญญาสูตรน้ำพริกปลาย่างของคุณแม่ มาประยุกต์ผสมลูกหม่อน แทนเนื้อปลาย่าง เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการแก่ผู้บริโภค เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ และเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่รักสุขภาพอีกด้วยค่ะ
Okay.
ในส่วนของอัตลักษณ์จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ ได้ใช้วัตถุดิบที่ปลูกเองด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ ปลอดสารเคมี คัดสรรใช้ลูกหม่อนคุณภาพดี ไม่ใส่วัตถุกันเสียรับประทานได้ทั้งแบบอาหารคาวและหวาน
Okay.
สามารถนำมาทาขนมปังได้ด้วยค่ะ
Wow.
ในส่วนของความสัมพันธ์กับชุมชนนั้น ได้มีการจัดตั้งรวมกลุ่มในชุมชน และเกษตรกรที่ปลูกหม่อน เพื่อนำมาแปรรูปใช้วัตถุดิบในชุมชน สนับสนุนจ้างงานคนในชุมชน ทำให้คนในครัวเรือน และชุมชนมีอาชีพ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
Okay.
ในส่วนของวัตถุดิบนั้น ได้แก่ 1. ลูกหม่อน 2. หอมแดง 3. กระเทียม 4. พริก 5. เกลือ 6. น้ำตาล
Okay.
ต่อไปเราไปดูในส่วนของขั้นตอนการผลิตกันเลยค่ะ
Okay.
ต่อมาในส่วนของรูปแบบการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นั้น ก่อนพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำพริกใช้บรรจุใส่ถุงยังไม่มีฉลากติดสินค้า
Nope.
หลังพัฒนาได้มีการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เดิมเป็นกระปุกให้ดูทันสมัย พร้อมออกแบบสติกเกอร์ให้ทันสมัยสวยงาม
Okay.
ดูพรีเมียม และมีรายละเอียดของข้อมูลสินค้า และสื่อประชาสัมพันธ์ชัดเจนครบถ้วนอีกด้วยค่ะ
Wow.
ช่องทางการจัดจำหน่าย พริกเผาลูกหม่อน
Wow.
สนใจผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่นี้เลยค่ะ
Okay.